สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มี Toyota หัวจรวดครับมาชี้เป้ากันนะครับ ใครที่มองหาอยู่ลองดูคันนี้ครับเผื่อจะถูกใจนะครับรายละเอียดคันนี้เป็น LH184 ครับ เป็นรถปี 44 ครับก็ 5L ครับเป็นตัวช่วงยาว แล้วก็รายละเอียดคันนี้เป็นพวงมาลัย Power ครับเครื่องเป็นเครื่องเดิมครับ 3,000 cc ดีเซลนะครับระบบแอร์นี่ก็เย็นทั้งหน้าหลังครับ สภาพสีสวยๆครับไม่มีผุเจ้าของลงรายละเอียดไว้แบบนี้ครับภายในก็ยังสวยสะอาดครับภาษีคันนี้ปี 67 ครับราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 99,999 บาทครับเป็นเลขสวยๆนะครับใครสนใจไงก็สามารถไปดูรถได้ครับรถคันนี้อยู่ชลบุรีนะครับติดต่อเจ้าของรถผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะถูกใจไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับผม
อืม